วันนี้อยากจะมาเล่าถึงกันแดดที่ใช้แล้วชอบมากๆคือกันแดด
ก็
Biore ยู วี Barrier Me เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกที่เขาจะกัน
นอกจากที่
ยู วี เอ ยู วี บี แล้วนะ เขายังกันฝุ่นมลภาวะ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้าด้วยค่ะ
กันน้ำ
กันเหงื่อนะ ที่สำคัญที่หวานชอบที่สุดก็คือ เขาเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะที่จะใช้ก็อย่าลืมเขย่าขวดก่อนนะคะ
ก่อนที่
ซึ่งเขาก็จะมาในรูปแบบเนื้อน้ำนมนะ ให้สัมผัสคล้ายกับแป้งเคลือบผิวรู้สึกนุ่มลื่นสบายผิวมากๆเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะบางเบาแล้วก็ให้ความรู้สึกสบายผิวมากๆเลยความที่เขาเป็นเนื้อน้ำนมก็จะมีความเกลี่ยง่ายมากๆเลย
ค่ะ เลยค่ะ
เวลาทาก็ให้เนื้อสีผิวที่ปกติของเรานะคะ มันไม่วอกไม่ลอยนะใช้ได้ทั้งผิวแห้งแล้วก็ผิวมันเลยนะทุกคนพิกัดกันแดดนะคะ
สามารถ
เดี๋ยวหวานจะปักเอาไว้ให้ที่ใต้ description แล้วก็ที่คอมเมนต์นะคะ